รัสเซียเองนะก็ในฝ่ายของความมั่นคงนะก็จะมีกองทัพนะของรัสเซียนะเป็นผู้รับผิดชอบเหมือนกับทุกประเทศนั่นแหละฮะ แต่ทีนี้ ในส่วนของแวกเนอร์เนี่ยมันก่อตั้งขึ้นมานะเป็นฐานะเป็นกองกำลังทหารรับจ้างนะผู้ก่อตั้งก็คือปริโกซินนี้เนี่ยก็เป็นเพื่อนนะของปูตินนะ
อืม
ซึ่งก็มีความสัมพันธ์กันอย่างใกล้ชิดนะ เรียกได้ว่าสนิทกันมากจนหลายคนตั้งข้อสงสัยว่า เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากมากนะ หากว่าปริโกซินเนี่ยจะคิดจะหักหลังนะทางปูตินนะ ก็เป็นกองทหารรับจ้างที่ตั้งขึ้นมาแล้วก็ปฏิบัติภารกิจเนี่ยอยู่นอกประเทศที่ผ่านมานะไปโดยเฉพาะภารกิจที่อยู่ในซีเรียที่ว่ารัสเซียเข้าไปปฏิบัติการทางด้านการทหารในซีเรียเนี่ยก็มีกองกำลังของแวกเนอร์หรือว่าทหารรับจ้างเนี่ยเข้าไปช่วยด้วยนะฮะก็ในฐานะของการเป็นทหารรับจ้างเพราะฉะนั้นการ ปฏิบัติการนะ คำสั่งหรือว่าระบบคำสั่งกองกำลังเนี่ยมันก็จะมีความยืดหยุ่นมากกว่าตัวของระบบ ปฏิบัติการของกองทัพทั่วไปนะเพราะฉะนั้น ในสมรภูมิยูเครนนี้เนี่ยเราก็เลยเห็นว่ามันจะมีอยู่2กองกำลังของรัสเซีย หนึ่งก็คือกองกำลังจากกองทัพต่างๆของรัสเซียนะก็คือฝ่ายของกลาโหมนะอีกกองกำลังหนึ่งก็เป็น กองกำลังหน่วยทหารรับจ้างนะของแวกเนอร์นะซึ่งก็ไม่ได้มีแค่คนรัสเซียเท่านั้นนะแล้วก็มีนักรบรับจ้างที่มาจากที่อื่นด้วยนะแต่ว่าแวกเนอร์นี้เนี่ยจะมีความคล่องตัวในการปฏิบัติงานที่ค่อนข้างสูงนะมีความยืดหยุ่นนะโจมตีเร็วมีความยืดหยุ่น และจะแตกต่างจากตัวของทหาร ปฏิบัติการนะของรัสเซียโดยทั่วไปนะที่ว่าต้องรอรับคำสั่งหรือว่ามีระดับบังคับบัญชาต่างๆนานาจะต่างจากแวกเนอร์ ในสมรภูมิที่ยากๆเนี่ยปรากฏว่าแวกเนอร์ก็มีบทบาทนะในการที่จะยึดพื้นที่นะยกตัวอย่างเช่นที่บักมุดเนี่ยนะลำพังของตัวกองกำลังทหารของรัสเซียเนี่ยคงไม่สามารถที่จะ ยึดตัวบักมุดได้นะแต่สุดท้ายก็เป็นแวกเนอร์นะที่ว่า ได้เป็นตัวหลักในการที่เข้ายึดบักมุดแล้วก็ส่งต่อภารกิจให้ทางทหารของรัสเซียต่อนะ ดังนั้นใน เราก็เลยเห็นภาพของกำลังทหารที่ว่ามันมีอยู่2กำลังนะกองกำลังใหญ่ที่สุดก็เป็นกองกำลังของกองทัพรัสเซียนะรองลงมาก็คือแวกเนอร์ซึ่งมีทหารอยู่รายงานว่ามีทหารอยู่ประมาณสัก 50,000 คนก็ถือว่าเยอะมากนะฮะ ครับ แล้วก็ที่ผ่านมามีข่าวว่ามีการไม่ลงรอยกันบ่อยครั้งระหว่างทหาร ระหว่างกระทรวงกลาโหมนะกับทาง แวกเนอร์เนี่ย เพราะว่าทางแวกเนอร์เองก็ต้องรอคอยกำลังอาวุธสรรพกำลังเนี่ยที่มาจากกระทรวงกลาโหมแล้วก็หลายครั้งมันเดินทางมาช้าหรือว่ามันมาไม่ครบนะก็มีการขัดแย้งกันแน่นอนฮะระหว่างฝ่ายปฏิบัติงานในพื้นที่กับตัวของผบ.นะบรรดาผู้บัญชาการต่างๆนะที่นั่งนะอยู่ที่มอสโก ก็เลย หนึ่งในสมมติฐานเมื่อวานมีคนมองว่ามันเป็นความไม่ใช่ความขัดแย้งระหว่างตัวของปริโกซินหัวหน้าแวกเนอร์กับทางปูตินนะฮะแต่ว่ามันเป็นความขัดแย้งนะระหว่างตัวของปริโกซินหัวหน้าแวกเนอร์เนี่ยกับทางรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยเช่นชอยกูหรือว่าตัวของผบ.เหล่าทัพรวมเนี่ยที่ชื่อว่าเกราซิมอฟมากกว่า
รัสเซียก็ พยายามที่จะทะลุทะลวงทางภาคใต้ยูเครนก็พยายามดันออกมาแล้วตอนนี้นาโต้ก็ประชุมกันว่าจะต้องเพิ่มกำลัง รบให้กับยูเครนด้วยการส่งอาวุธให้มากขึ้นแต่ผลิตไม่ทันแล้วก็นาโต้เอง30กว่าประเทศเนี่ยยังไม่ได้เพิ่มงบประมาณทางการทหารก็ตกลงว่าจะเพิ่มให้ได้ 2% ของ GDP หรือผลิตภัณฑ์มวลรวมนะครับแล้วก็พยายามดันให้ส่งอาวุธให้กับยูเครนให้มากเพราะไม่งั้นเอาไม่อยู่แน่เพราะว่ารัสเซียเนี่ย พอรบไปนานๆนะครับคุณอีกครับ ตั้งหลักได้เป็นประเทศที่เหมือนอเมริกันนะครับรบเก่งพอสมควรมี ศักยภาพในการผลิตยุทโธปกรณ์เอง มีกำลังพลเป็นล้านล้านคนนะครับหลายล้านคนที่เกณฑ์เข้ามารบได้ทีนี้ยูเครนก็จะขาดแคลนกระสุนนะครับขาดแคลนกำลังพลนะครับแล้วก็มีแต่กำลังใจกำลังทรัพย์จากต่างประเทศนะครับซึ่งตอนนี้ก็กำลังแปรปรวนอยู่ว่าจะสนับสนุนได้ขนาดไหนแต่รัสเซียในระยะกลางและยาวเนี่ยมีหวังจะได้เปรียบนะครับเพราะว่าตั้งหลักได้ แล้วเมื่อไหร่ก็จะผลิตอาวุธได้มากขึ้นก็จะ ฝึกนักรบให้เป็นระบบตอนนี้ความพยายามในการดึงเอานักรบรับจ้างหลายสิบกลุ่มรวมทั้งกลุ่มแวกเนอร์ซึ่งตอนนี้ แฟนคลับก็ของรัสเซียก็คงจะรู้เรื่องนี้ดีว่าแวกเนอร์นี่มันซับซ้อนยังไงนะครับมันรับจ้างรบในหลายพื้นที่ทั้งซีเรียอัฟกานิสถานและหัวหน้าแวกเนอร์เนี่ยตอนนี้ก็เหมือนมนุษย์ล่องหนไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนโผล่ อยู่หลายนะครับหลายที่แล้วก็มีข่าวว่าตกลงกับปูตินได้แล้วนะครับว่าจะสงบศึกกันเพราะว่าเขาไม่อยากเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพรัสเซียอยากจะรับจ้างรบแต่ขณะเดียวกันการรับจ้างรบก็ควบคุมอะไรไม่ค่อยได้ทะเลาะกับรัฐมนตรีกลาโหมกับผบ.เหล่าทัพของรัสเซียเป็นประจำแต่ทั้งหมดเหล่านี้ปูตินก็ต้องบริหารนะครับประธานาธิบดีปูตินเขาก็ ขณะนี้ก็เชื่อว่าเริ่มที่จะบริหารได้แล้วก็เริ่มที่จะเอาเข้าระบบเริ่มที่จะจัดทัพใหม่แล้วก็จะลุกคืบนะครับแล้วก็มีการยิงขีปนาวุธไปโจมตียูเครนเป็นระยะระยะ